เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเล่น drop down เมนูหรือว่าไอตัว Select ในภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ทีนี้ ตอนนี้สร้างโปรเจกต์เสร็จแล้วครับ แล้วก็ผมกำลังลง Material-ui อ๋อ ลงเสร็จแล้วนะครับ Material-ui ทีนี้ผมจะ อุ้ย อึ๊บ เอ่อ รันดูก่อนนะครับ npm start run โอเค ขึ้นมาปกตินะครับ แล้วก็ที่ไฟล์ แอป ดอท เจ เอส เนี่ย ผมจะลบ header ออก สำหรับคนที่จะสร้างโปรเจกต์แล้วก็ลง Material-ui ก็ไปดูคลิปแรกเลยนะครับ คลิปแรกจะสอนเอาไว้ episode หนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ไหนดูซิ อ่า เป็นหน้าว่างๆแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้ตัว Select เนี่ย มันคืออะไรลืมแล้ว อืม คือการสอนของผมเนี่ย ผมจะสอนแบบพาใช้งานจริงนะครับ มันเป็นการเปิด Document เปิดเอกสารอ่านด้วย แล้วก็เขียนไปด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นทักษะที่ดีสำหรับโปรแกรมเมอร์หรือ Developer ที่ถ้าทำงานจริงเนี่ย เราจะต้องใช้ skill ในการ search สูงมาก มันไม่เหมือนกับที่ผมเหมือนอาจารย์ในโรงเรียนมาสอนนะครับ จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะสอนเนี่ยคือการ search นะฮะ โอเค ทีนี้ใน Material-ui เนี่ย ผมจะ <coughs> Select ใช่ไหม Input Navigation Surface Feedback Data Display โอเค มันคือ Select นะครับ Select Select Input Select อืม อ่า อันนี้แหละ คือ drop down อะเนาะ ที่เขาเรียกกัน ทีนี้ เอ่อ ผมจะดูโค้ดอันดับแรกเนี่ย แล้วก็ copy Material-ui Select มาก่อนนะครับ เอ่อ ต้องเอา React มาด้วยเนาะ นี่ เพราะ React จะใช้ในการ use state นะครับ use state โอเค เป็นยังไง อืม โอเคนะครับ ทีนี้ไอตัว select ใช้ยังไง เราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ อืม select เป็นอย่างนี้ โอเค งั้นผมจะก๊อปมาเลยละกัน เวลาเขียนโค้ดนะครับ จัด space ให้มันสวยงามนะ มันจะง่ายกับการดูโค้ดครับผม โอเค ไหนดูซิ select มาหรือยัง Age menu item is not defined เราต้องเอา menu item เข้ามาด้วยนะครับ งั้นตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ Age is not defined handle change ตรงนี้ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนค่าที่ drop down นะ มันจะเรียกฟังก์ชัน handle change ขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมจะใส่ฟังก์ชัน handle change เข้าไป เป็น const handle change เท่ากับนี่ แล้วก็ <coughs> ผมจะทำอันนี้ให้ดู คืออันเนี้ย age is not defined อืม เอาเป็น recipe ดีกว่า สมมุติว่าให้เลือกเมนูอาหารเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นตัวแปร เอ่อ ของของ state นะครับ ก็คือ const อืม ลืมอีกแล้วว่ามันเขียนยังไงเนาะ เพราะงั้น search ขอดู example หน่อย use state ใช้ยังไง อืม use state ไม่ค่อยได้เขียนเนาะ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้เขียน ปกติก็เขียนประจำแหละ แต่ว่าเป็นการ search ให้ดูเนาะ นี่นะ วิธีการเรียก use state โอเค ทีนี้ ให้ชื่อว่า recipe set recipe อ่ะ น่าจะไม่ error แล้วนะ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ เนาะ ทีเนี้ยตัว data ผมจะทำการวนลูปเข้าไปให้ดูเนาะ ตัว data เนี่ย สมมติชื่อ data array นะ เท่ากับ เอ่อ อะไรดี ขนมจีน ผัดไทย ข้าวเหนียวหมูทอด เอ่อ <coughs> อะไรอีก ข้าวผัด เอ่อ พะแนงหมู อ่ะ เนาะ อันนี้คือตัว array ของข้อมูลที่จะเอาไปใส่ใน select นะครับ เปลี่ยนชื่อหน่อย ให้มันสื่อหน่อยเนาะ select data array โอเค ทีนี้ วิธีการนะครับ คือ <coughs> ตัวผมจะเอา data array เนี้ยใส่ใน select วิธีการก็คือเราจะใช้การเขียนโค้ดใน เขียน JavaScript code ใน เจ เอส เอ็กซ์ code นะครับ ก็คือเราจะใส่ไอเนี้ยเข้าไป ปีกาเข้าไป เสร็จแล้วจะทำการวนลูปนะครับ การวนลูปเนี่ย เขาจะนิยมใช้ใช้เอ่อ map กัน map ก็มันก็เหมือน for each แล้วก็มีการ return ค่าได้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ select data array dot map แล้วก็เป็น item อันนี้เป็น anonymous function นะครับ เสร็จแล้วเราจะ return เนี่ย return มันก็คืออืม return string value เท่ากับ item เนี่ยคือมันจะ return เอา menu item เนี่ยออกมา แทนการเขียนไปตรงๆแบบ static นะฮะ โอเค น่าจะได้แล้วนะ อ่ะ ถ้ากดตรงนี้เห็นไหมครับ ขนมจีน ผัดไทย ข้าวเหนียวหมูทอด ข้าวผัดขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปหน่อย ผมจะใส่ text field คือพอเลือกปุ๊บ พอมีการเลือกปุ๊บ เราจะให้ขึ้นมาที่ text field นะครับ โอเค งั้นตรงนี้ผมจะใช้ text field เสร็จแล้วหลัง select เนี่ยให้เป็น text field text field ใส่ยังไงจำไม่ได้ search ดูนะครับ ใน Material U I ในเรื่องของ text field เรากดไปดูที่ component text field โอเค ก๊อปมา text field อ่ะ มันน่าจะมาอยู่ข้างๆกันละ text field is not defined อ๋อ ผมพิมพ์ผิดนะ ต้องเป็นอันนี้ อืม อันนี้เป็น drop down อันนี้เป็น text field แล้วนะ ทีนี้ text field เนี่ย ผมจะขยับออกมาหน่อย ใช้ style นะครับ margin left สักยี่สิบ อ่ะ ขยับหลบมาแล้ว อันนี้ text field นะ ทีนี้ ตอนนี้ที่ผมจะทำก็คือ ถ้ามีการเลือกที่ select เนี่ยนะครับ เลือกแล้วเนี่ย ก็ให้ค่าเนี่ยเข้ามาอยู่ใน text field ด้วย การจะให้ค่าเข้ามาอยู่ใน text field เนี่ย text field จะต้องมี value ผมจะให้ชื่อตัวแปรว่า tf value แล้วกัน set tf value นะฮะ เท่ากับ use state ว่าง โอเค ทีนี้จะให้ value เท่ากับ tf value นะครับ โอเค ทีนี้พอมีการเปลี่ยน เปลี่ยนค่าที่ select คือกดตรงนี้นะฮะ ผมจะเอาค่าเนี่ยมาใส่ไว้ใน text field ข้างๆนี้ handle change on change เสร็จปุ๊บ ผมก็จำไม่ได้นะว่าเราต้องใช้ e target value นะ ถ้าจำตรงนี้ตัวแปร e นะครับ ผมจะลอง console log ดู e target value ซึ่งจะจำไม่ผิดนะ จากนั้นเราก็ ลองดูซิถ้าเลือกขนมจีนปุ๊บ นี่ขนมจีนจะขึ้นนะ ที่เรา console log เมื่อกี้ นี่ผัดไทยก็ขึ้นมา โอเค e target value เราก็ทำการ set tf value เท่ากับ e target value tf value ก็จะถูกเซตเข้าไปนะครับ ก็คือ value ของ text field เนี่ย มันจะคือ tf value โอเคงั้นไหนมาดูซิสมมติผมเลือกขนมจีนฟึบ ขนมจีนก็จะขึ้นมาข้างๆนะครับ ถ้าเลือกข้าวเหนียวหมูทอด ข้าวเหนียวหมูทอดก็จะขึ้นมาข้างๆ เนี่ยแหละครับ React มันเขียนง่ายนะ มันไม่เหมือนกับการใช้ Java เอ่อ JavaScript หรือว่า jQuery ในอดีตนะครับ แล้วมันก็จะโค้ดมันจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเอา Select มาให้ดูนี่แหละครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าต่อไป คลิปสั้นๆเหมือนเดิม คลิปยาวๆ เดี๋ยวเอาไว้ตอนจบละกัน โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ